นุนผมหน่อยนะผมขอใจส้มนะ เวลาเขาปักธงผมผมจะได้มี <laughs> ผมจะได้มีข้อต่อรองบ้าง อ่าเราไปฟังคลิปกันต่อนะครับคลิปนี้นะ ผมค่อนข้างไม่พอใจมากเพราะว่า เขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ย แล้วก็คุณแอนนาเนี่ยรักกามินมาก นะครับแต่ไม่สนับสนุน จับใจความก็คือรับไม่ได้กับพฤติกรรมคนรอบข้าง เออซึ่งผมมองว่ามันคือคนละคนกัน กามินก็คือกามินคนรอบข้างกามินเนี่ย เขาได้ผลประโยชน์อะไรเขาไม่ได้ตู้เย็นไม่ได้แอร์ไม่ได้เงินไม่ได้อะไร จากกามินเลยแล้วคุณจะมาบอกว่า ไม่สนับสนุนกามินเพราะว่ามันเป็นเหมือนไปสนับสนุนคนรอบข้าง ความคิดแปลกๆเออความคิดแปลกๆ เอาจริงๆถ้าจะออกไปไม่สนับสนุนก็ออกไปเลยไม่ต้องพูดหรอก เออไม่ต้องพูด เพราะกูเนี่ยโดนด่าโดนว่าโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนถีบออกมาจากด้อม มึงแต่ก่อนเนี่ยคุณน่ะก็เป็นคนใกล้ชิดกามิน กูก็ยังไปสนับสนุนกามินไปส่งของขวัญ เออดิ้นรนเข้าไปถึงจะโดนบล็อกโดนมิ้วกูก็ดิ้นรนเข้าไป แล้วเวลากามินโดนว่าโดนอะไรกูก็ปกป้อง นี่เขาเรียกว่ารักกามินจริง มึงอย่ามาอ้างซัวๆ ไม่ได้รักก็คือไม่ได้รักจบหนีไป อย่ามายุ่งอย่ามาพูดถึง แค่นั้น
เขาบอกว่าเขารักน้องมากเรารู้กันดีใช่ไหมเรื่องนี้แต่เขามีความรู้สึกว่าการ support น้องต่อไปอ่ะมันเท่ากับ support คนเหล่าอื่นคนเหล่านี้เขารับไม่ได้ อันนั้นมั้งที่ เป็นประโยคที่เขาถูกเอาไปบิด และเขาว่าไม่สนับสนุนน้องแล้ว คือเขาถูกเอาประโยคนี้ไปบิดนะ เพื่อเพื่อบ่อนทำลายเขาแล้วก็กล่าวหาเขาว่าเขาเป็น นอมินีพี่โจอ่ะ อืม แต่คนมากมายที่ถอยออกมาไม่ได้หมายความว่าไม่รักน้องไม่สนับสนุนน้องแต่เรารับไม่ได้กับกับพฤติกรรมคนรอบข้าง และเราก็รู้ว่าสู้ไปตอนนี้ก็ไม่ชนะ เท่ากับว่าเราอะส่งเสริมพฤติกรรมอะไรแบบนี้เหรอ ซึ่งเราทุกคนมีสิทธิ์คิดถูกไหม แต่กลับถูกเอาไปบิดว่าไม่สนับสนุนน้อง แล้วก็โดนหนักอีกคือหันมาสนับสนุน หรือเป็นนอมินีพี่โจให้ไปทำร้ายน้องมึงบ้าเปล่าวะ
อืม ใช่ครับพี่เล็กกุลัต บังคับให้กามินเลือกเลือกข้างว่าจะเอาเป็ด เอาแก๊งสัตว์ปีกหรือว่าจะเอาเขา เออ น้องไม่เลือกน้องไม่อ่านก็ส่งข้อความส่งอะไรต่างๆไปหาพี่ชาย อืม แล้วน้องก็ไม่ได้เลือกเราน้องก็ไปเลือกเขา เออ แต่พวกเราก็ยังหน้าด้านอยู่ใช่พวกเราก็ยังหน้าด้านอยู่ ถึงจะโดนต่อว่าโดนกลั่นแกล้งอะไรสารพัด เราก็ยังเข้าไปส่งของขวัญเราไม่เห็นเป็นเหมือนคุณเลยอะ เราไม่เห็นพูดเหมือนคุณเลยว่า รักน้องมาก แต่ไม่สนับสนุนเพราะเหมือนเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมคนรอบข้างแต่ก่อนมึงก็เคยอยู่ข้างกามิน พฤติกรรมมึงโคตรแย่ กูยังก็ยังสนับสนุนกามินเหมือนเดิมมึงแยกไม่ออกเหรอวะ ฮะ แม่ทำเป็นมาบอกว่ารักมาก มึงอย่ามาพูดเลยว่ารักมากถ้ามึงรักมากมึงไม่บ่อนทำลายเขา ใส่ร้ายเขาว่าเขาขนาดนั้นหรอก ถ้ามึงรักมากมึงต้องแยกให้ออก เอฟ ซี ก็ส่วน เอฟ ซี เมนก็ส่วนเมนกามินผิดอะไรวะ ฮะ อีป้า อยากดีเด่นดังอยากเป็นตัวแทนเขา มึงหวังผลอะไรหรือเปล่ามึงบีบให้เขารับงานอะ พอไม่ได้มึงก็จะทำลายเขา นี่เขาเรียกว่าบ่อนทำลายชัดๆเนี่ยอยู่ดีๆมาบอกว่ารักมากแต่ไม่สนับสนุนเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมคนรอบข้าง อุ้ยสมัยพวกกูไม่เห็นพูดเหมือนมึงบ้างวะ พี่คิมมี่บอกพี่พูดเพราะๆค่ะโอเคครับ <coughs> เดี๋ยวจะพยายามพูดเพราะๆ ขอบคุณครับพี่คิมมี่ ขอบคุณใจส้มจากพี่เอซาวครับ ใช่ครับพี่ผมเป็นหมาป่าเดียวดายครับแต่ไม่กลัวนะเห็นไหม เออ ไม่กลัวครับเป็นหมาป่าเดียวดาย แต่เราก็เป็นด้อมมิตรภาพนะครับ คุยได้กับทุกคนคุยได้กับทุกด้อมอืม แต่รักกามินมาก เออปกป้องกามิน ไม่จำเป็นต้องติดดอกก็รักกามินได้ปกป้องกามินเหมือนกัน มันไม่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ไม่เกี่ยวกับอะไรเลยสัญญา สำคัญที่สุดคือใจ เออใจอ่ะ เหมือนอีป้านี่ไงสมัยก่อนอ่ะ เออ เหมือนกับบางคนน่ะที่ติดทั้งกุหลาบติดทั้งเดซี่ แต่สุดท้ายกลับไปสนับสนุนอีป้าที่มันบ่อนทำลายกามินทุกวันน่ะแต่ยังติดเดซี่ เออ คุณว่าใครมันจริงใจมากกว่ากัน อืม เป็นห่วงไม่อยากให้ช่องบิน อูขอบคุณครับพี่คิมี่ ขอโทษด้วยครับ ขอบคุณที่ที่ที่เป็นห่วงครับ เดี๋ยวจะพูดเพราะๆ <coughs> ขอบคุณพี่เล็กโกลัส พี่เล็กโกลัสส่งกล่องของขวัญมาอีกแล้วเพื่อนๆอย่าลืมเก็บกล่องนะครับ อย่าให้บอทมันเก็บไปนะคะพี่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ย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 กดกล่องกดกล่องกล่องมาแล้วกดกล่อง ใช่ค่ะ รักแต่กลับมาทำลายน้อง ใช่ครับ อ้างว่ารักแต่ทำลายน้องชัดๆเนี่ย มันไม่ใช่เลย การที่เขาพูดคลิปตัวนี้ออกมานะ มันเป็นเหมือนการชี้นำอ่ะ ชี้นำว่าเออเนี่ยเนี่ยมีคนเนี่ยออกมาจากน้องเยอะเลยนะ เออเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้นะรักน้องนะแต่ไม่สนับสนุนเพราะรับพฤติกรรมคนรอบข้างไม่ได้ เฮ้ยมันพูดแบบเนี้ย มันใช่เหรอมันไม่ใช่นะ <coughs> อืม ถ้ารักน้องจริงๆมันต้องแยกให้ออกดิ คนรอบข้างกามินผมถามหน่อยคุณอยู่กับน้องคุณเคยได้เงินเดือนไหมคนรอบข้างกามินผมมั่นใจว่าไม่ได้ไม่ได้เงินเดือน ทุกคนเขาทำด้วยใจ คนรอบข้างกามินมีใครได้ตู้เย็นเหมือนคุณบ้างอะ มีคนบอกว่าคุณได้แอร์คุณได้แอร์จริงเหรอ เออ มีเงินสนับสนุนจากคนต่างชาติจากคนไทยในต่างชาติส่งมาให้คุณน่ะ support เรื่องงานต่างๆมีใครรู้กับคุณไหม แต่กูรู้ เคยชี้แจงไหม เคยบอกคนอื่นไหมแต่มันเคยหลุดปากออกมาจากมึงแล้ว ว่ามึงได้เงินสนับสนุนจาก เอฟ ซี กามินที่ต่างประเทศ แล้วคนอื่นเขาได้ไหม ถ้าได้ก็เอาหลักฐานมาโชว์ เพราะฉะนั้นอย่า ถ้าไม่รักก็ออกไปตั้งด้อมตัวเองแล้วมึงพูดถึงตัวเอง ไป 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 นี่กูไล่เลยนะ ไป ไปไกลๆ ไปอยู่กับด้อมมึงนุ่น มึงฟังผอ.เอื้องกับอีดุยดุยพูดบ้าง เรื่องตัวเองเสือกไม่พูด พูดเรื่องคนอื่นอยู่ได้ จะมาพูดทำไม จะมายุ่งกับเขาทำไม แล้วบอกว่ารู้ตั้งนาน รู้ตั้งนานอะไรเพิ่งมาพูด
แล้วที่บอกบอกได้แค่อยู่ต่างประเทศแค่นั้นเอง
นี่ อันนี้คือขบวนการนะครับ คลิป คลิปนี้ผมขอเปิดอีกครั้งนะครับ คลิปนี้คือขบวนการ การใส่ร้ายคนใกล้ชิดกามิน ให้เสื่อมเสียนะครับ ชื่อเสียง จากด้อมกุหลาบ ผมท้าเลยว่าถ้าเป็นเรื่องจริงบอกชื่อมาเลย เออ ใคร เพราะว่าการที่คุณมาพูดแบบนี้นะ ต้นกล้า คุณเป็นชายชาติทหารนะ ให้มันแน่จริง กูเนี่ย กูยังกล้าพูดชื่อออกมาเลย เออ อย่ามาพูดกำกวม มันเสียหายในภาพรวม เพราะว่าคนใกล้ชิดกามินมีหลายคน อย่าพูดมั่วๆ กามินก็เสียหายด้วย อืม ใช่ครับ พฤติกรรมทำให้น้องดูไม่ดีในการพูดของป้า แล้วก็พยายามดึงเอา เอฟ ซี น้องไป เออ ถ้าใครคิดแล้วก็สังเกตสักนิดจะคิดเหมือนกันกับผมแล้วก็คุณนี่แหละ พยายามโจมตีคนใกล้ชิดกามิน แล้วก็อ้างว่าจะไม่สนับสนุนกามินแล้ว เพราะว่าคนรับไม่ได้กับพฤติกรรมคนใกล้ชิด อะไรอะ อะไรเนี่ย พูดมาสิ
แล้วที่บอกบอกได้แค่อยู่ต่างประเทศแค่นั้นเอง
โอ้เขาเลยออกไปเลยใช่ไหมเขาเสียความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เละ
ขอเน้นย้ำเรื่องนี้นะว่าทำไมเราถึงเอาเรื่องนี้เกี่ยวกับมันมันเกี่ยวกับพี่โจด้วยยังไงนะคะ เพราะว่าคนที่
เพื่อนๆฟังดีๆนะ ฟังตรงนี้นะ ตอนตอนต้นคลิปมันบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะ แต่พอหลังคลิปมันบอกว่ามันเกี่ยวนะ เอาดีๆนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะ ดูนิสัยของคนนะ
เขาบอกว่า
แล้วที่บอกบอกได้แค่อยู่ต่างประเทศแค่นั้นเอง
โอ้เขาเลยออกไปเลยใช่ไหมเขาเสียความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เละ
พัดขอเน้นย้ำเรื่องนี้นะว่าทำไมเราถึงเอาเรื่องนี้เกี่ยวกับมันมันเกี่ยวกับพี่โจด้วยยังไงนะคะ เพราะว่าคนที่ไปอ้างยืมเงินนะเขาเขาบอกว่าเขาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว โดยในเรื่องนั้นน่ะมีเรื่องของพี่โจไปพูดด้วย ไปไปอ้างว่าพี่โจน่ะเป็นคนทำให้น้องร้องไห้ เป็นคนบังคับน้องให้มาทำงานที่เมืองไทยหรืออะไรก็แล้วแต่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเขาแลกด้วยข้อมูลส่วนตัวกัน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เขาแลกด้วยข้อมูลส่วนตัวของกามิน ไม่เกี่ยวกับพี่ค่ะ
มินไม่เกี่ยวกับพี่
อืมไม่เกี่ยวกับพี่
อืม
เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับพี่นะ ฟังต่อไป แล้วเขาจะบอกว่าเกี่ยวพันถึงเขาอีกอะ
อืมข้อมูลกามินเลยเหรอคะ
ใช่ครับพัดฟังผิดเมื่อกี้ข้อมูลส่วนตัวกามินค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆที่พัดคล้ายๆว่าอยากรู้อะไรหลังบ้านไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่ข้อแลกเปลี่ยนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอะไรประมาณเนี้ยจะมีข้อมูลหลังบ้านเล่าให้ฟังมาไหมอะไรทำนอง
อืมแล้วก็ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของกามินถูกไหมแล้วก็ส่วนการใส่ร้ายพี่อ่ะเขาไปทั่วแล้วครับหลังบ้านอ่ะที่มีข้อมูลเพิ่มที่เมื่อกี้ว่าเขาก็มีคนเล่าให้เขาฟังเรื่องพี่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีคนเดียวกันครับคนเดียวกันครับ
อืม คนเดียวกันกับที่ไปยืมตังค์
ใช่
อ่า
คือคนเนี้ยทำต่อเนื่อง เออทำต่อเนื่อง
อย่าหลุดกันนะครับ
ใครที่สอบผ่านน่ะ นั่งทับมือไว้นะครับ
รู้ว่าดีแล้ว
อืมอย่ารู้เลย
ใคร ใครใครสอบไม่ผ่านข้อสอบสิบสามข้อใช่ไหม
ข้างล่างก็รบกวนอย่าคอมเมนต์ชื่อแล้วกันบางทีอาจจะไม่ใช่อาจจะใช่อะไรเงี้ยมันไม่ดีขอร้องอย่าอย่าอย่าพิมพ์ชื่อแค่นั้น
ไม่เท่นะ
ไม่ใช่ไม่เท่าไหร่อ่ะ
นะ
จะโดนเขาฟ้องเอาด้วยอ่ะ
ไม่ถ้าฟ้องพี่ก็จะเอาหลักฐาน
ระวังนะเพื่อน
เนี่ย พอพอป๋าดีบอกว่าจะโดนเขาฟ้องเอาด้วย เขาโมโห โมโหจากตอนแรก โมโหจนจำไม่ได้ว่าตอนแรกตัวเองบอกว่าไม่เกี่ยวกับพี่ เออ พอได้ยินป๋าดีบอกว่าระวังเขาจะฟ้องเอา โมโหครับ ไปฟังมันว่ายังไง
มาฟาดนะคะลองฟ้องดูค่ะ
ๆ
ไม่ถ้าฟ้องพี่ก็จะเอาหลักฐานมาฟาดนะคะลองฟ้อง
ระวังนะเพื่อน ไม่ใช่ไม่เท่าไหร่อ่ะ
นะ
จะโดนเขาฟ้องเอาด้วยอ่ะ
ไม่ถ้าฟ้องพี่ก็จะเอาหลักฐานมาฟาดนะคะลองฟ้องดูค่ะลองฟ้องดูเขามันเกี่ยวพันกับพี่
ระวังนะเพื่อน
หมิ่นประมาท ต่อบุคคลที่สามนะ
เป็นไง ตอนแรกบอกไม่เกี่ยว มาตอนหลังบอกว่าเพราะมันเกี่ยวกับพี่ ตกลงมึงเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวมึงเตรียมกันดีๆ เออ โมโหจนลืม อืม และที่สำคัญเขาไม่ได้ใส่ร้ายคุณครับ คุณทำให้กามินร้องไห้จริงๆ มีพยานตั้งกี่คนกี่คน เออ ใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวโคโมบอกผมสอบตกดีแล้วค่ะจะได้ไม่ต้องเสียใจ แอม happy บอกกามินไว้ใจคนผิดใช่ค่ะ กามินไว้ใจคนผิดแล้วกามินกับพี่ชายยังเข้าใจคน ผิดด้วยค่ะ
กามินไว้ใจคนผิด เห็นไหม มันพยายามจะ discredit คนใกล้ชิดกามิน พยายามจะโจมตีกามิน โจมตีกามินไม่พอ มันพยายามจะดึง เอฟ ซี ทุกคนออกไปจากกามิน โดยใช้เหตุผลว่า ทุกคนที่ออกไปยังรักกามิน แต่ไม่สนับสนุนกามิน เพราะว่า รับไม่ได้กับพฤติกรรมคนรอบ รอบตัวรอบข้างกามิน เพื่อนๆ เนี่ยเขาเรียกว่าบ่อนทำลาย เนี่ยเขาเรียกว่าบ่อนทำลาย ใครดูเจตนามันไม่ออก เออ คุณ วี ไอ วี จะโดนป้าแขวนอีกไหม เสี่ยงครับคุณ วี ไอ วี ผมถึงบอกว่าจริงๆผมไม่อยากให้เดจีมาพิมพ์คอมเมนต์เลย เพราะว่าผมกลัวเขาเอาคุณไปเล่น เอาคุณไปแขวน สำหรับผมอ่ะ มันน่ะไม่ค่อยกล้าอยาก ไม่ค่อยกล้าแขวนผมหรอก เออ หรือถึงแขวนผมก็ไม่ ไม่เป็นอะไรไง เออ แต่ไม่อยากให้ เดจีอ่ะต้อง เดือดร้อน เพราะอีป้าคนนี้มัน กัดไม่เลือก อืม ดึกดำดุย <laughs> พี่เอซาว Theptruth คุณมาทำแบบนี้ไม่ถูกเรารักป้า โอ้พี่เอซาว รักไปเถอะ พี่รักไปเลย ผมมาเอาความจริงมาพูดเฉยๆ พี่รักลงได้ยังไงอ่ะ แต่มันก็รักใครรักมันน่ะรักไปเลย เป็นสิทธิ์ของพี่ แต่ผมแค่เอาความจริงมาเปิดเผย เออ เผื่อว่าผมเนี่ยทำคลิปวันเนี้ยลงไปเผื่อคุณสองวิเขาจะไปเปิดรีรันให้ผม เออ แล้วเผื่อเดจีเนี่ยไปฟังห้องคุณสองวิเนี่ย บางคนเขามีสติสตังค์เขาก็จะได้ตาสว่าง เออ ขอร้องเลยนะคุณสองวิเอาคลิปผมวันเนี้ยไปเปิดรีรันให้หน่อยนะ อืม ไม่ยาวหรอกไม่ยาว ถึงว่ามีคนใส่เครื่องมาดูโปรไฟล์ผมช่วง <laughs> อยากดูเลยเปิดให้ดู เออ อืม เนี่ยเพื่อนๆดูดิ
พอพี่ต้นกล้ามาบอกแบบนี้นะ
แล้วเนี่ยเนี่ยเป็นคลิปเดียวกันนะแต่ผมตัดตัดประเด็น เดี๋ยวผมจะลงคลิปยาวไว้ให้ให้ทุกคนได้ฟัง ผมตัดประเด็นมาให้เฉยๆ นี่คลิปนี้นะเขาบอกเขาบอก เขาบอกต้นกล้าว่า คือถ้ามาพูดแบบนี้คือมันเป็นเหมือน defend defend แทนกามิน อืม defend ก็คือปกป้องแก้ต่าง เออ ก็คือ เขาห้ามนั่นแหละ ห้าม ห้ามคนของเขาไม่ต้องปกป้องกามิน ผมก็เลยสงสัยว่าถ้ามึงไม่ปกป้องมึงจะพูดเรื่องกามินขึ้นมาทำไมวะจะเปิดประเด็นให้มันมีเรื่องมีราวขึ้นมาทำไม เปิดประเด็นขึ้นมาแล้วมึงไม่ปกป้องมึงห้ามห้ามให้ลูกน้องมึงหรือแม้กระทั่งมึงไม่ defend ให้กามิน มันก็เหมือนมึงประจานเขาอะ เออ
แล้ว
พอพี่ต้นกล้ามาบอกแบบนี้นะ ไอ้คนที่เขาเจ็บใจแทนพี่โจเขาก็จะรู้สึกว่า เราไป defend ให้กามินอีกแล้วทำไมไม่ปกป้องตัวเองไงคะพี่ต้นกล้าเข้าใจไหม
ครับครับขอโทษครับพี่
ใช่
แต่พอพี่ต้นกล้ามาบอกแบบนี้
เนี่ยเพื่อนๆ ที่ผมมาวันเนี้ยผมตั้งใจอ่ะ เออเนี่ยใกล้เที่ยงแล้วพอดี ที่ผมมาวันเนี้ยผมตั้งใจมาเปิดสามคลิปนี้และให้ฟัง การที่ผมมาเปิดสามคลิปนี้ให้ฟังแล้วผมก็มีพูด พูดประเด็น ที่มันสุ่มเสี่ยงว่าถ้ามีคนไปฟังเขาแล้วคลิปพวกนี้นะ พวกเขาโพสต์อยู่ในกลุ่มด้อมกุหลาบนะเขาโพสต์อยู่แล้ว ช่องไอ้น่ะมันนี่อ่ะมันนี่เดโจอะไรสักอย่างของมันอ่ะ เออ มันโพสต์ มันโพสต์แบบเนี้ยมันสื่อสารออกไปคือมันต้องการให้คนเนี่ยเข้าใจ คนใกล้ชิดกามินผิดแล้วก็เข้าใจกามินผิดด้วยมันต้องการพยายามชักจูงให้คนเนี่ย ไม่สนับสนุนกามิน อืม เนี่ยผมไม่ได้ตัดคลิปมาจากที่ผมไปฟังนะผมไปเอาจากคลิปช่องมันเพราะฉะนั้นเจตนาของพวกมันคืออะไร การที่มันโพสต์คลิปพวกนี้ลงเจตนามันคืออะไร มันก็ตามที่ผมพูดไง มันต้องการบ่อนทำลายกามิน ต้องการทำลายคนใกล้ชิดกามิน เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันสุ่มเสี่ยงมากถ้าสมมติผมไม่เอามาแก้ต่างไว้อะ ผมเอามาโพสต์ผมเอามาโพสต์แก้ต่างไว้เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเผื่อว่าใครก็ตามไปได้ยินคลิปนั้นแล้วเขาผ่านมาช่องผม เขามาได้ยิน เขาก็จะได้เอ๊ะบ้างว่าเอ้ยเออว่ะ มันใช่นี่ว่ะ เออ การที่เขาไปพูดแบบนี้ต่อหน้าคนเป็นสองร้อยสามร้อยอ่ะ ในไลฟ์ในห้องไลฟ์อ่ะแถมพูดเสร็จเรียบร้อยแล้วยังมาโพสต์โพสต์ในช่อง แล้วก็มีคนดูเยอะด้วย เยอะกว่าช่องผมแล้วกันน่ะ เออเพราะว่าช่องเขาอ่ะเขามีกันกี่คนกี่คนเขาก็บอกว่าให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เออ แต่ช่องผมอ่ะคนแทบไม่เห็นน่ะ โพสต์อ่ะ แต่เราก็เจตนาคือ ไม่มีใครดูไม่มีใครเห็นก็ช่างแต่เราโพสต์ไว้เป็นหลักฐาน อืมโพสต์ไว้เป็นหลักฐานโพสต์แก้ต่างให้กามิน มันต้องทำ เขาประกาศไม่ให้สนับสนุนน้องตั้งแต่ตั้งด้อมเขาแล้ว ใช่ไหมครับ เออ ผมก็ได้ยินนะผมก็ตัดคลิปลงไว้อะที่ช่องช่องเก่าผมอะแต่บังเอิญผมไม่ได้เซฟไว้ไงและคลิป ตอนนั้นน่ะ เครื่องมันก็เต็มด้วยเมมมันเต็ม พอเราตัดคลิปลงแล้วเราก็ไม่คิดว่าช่องเรามันจะบิน เราก็เลยลบคลิป ต้นฉบับออก พอช่องปลิวก็เรียบร้อยเลยครับก็ไม่มี จริงๆอ่ะมันมีคลิปใช่มันมีคลิปตอนที่เขาประกาศ เออว่าไม่ให้สนับสนุนน้อง ผมก็อยากได้นะใครมีคลิป ใครมีคลิปส่งมาให้ผมหน่อยนะผมจะลงไว้อะ แล้วเวลาผมขึ้นไลฟ์ผมจะเอามาเปิด ให้คนรู้เออ เพราะว่าอะไรตอนเนี้ยเหมือนบางทีมันพยายามแก้ตัวว่า มันไม่ได้ทำร้ายน้อง มันไม่ได้ใส่ร้ายน้อง เออมันโดนกระทำมันเป็นเหยื่ออย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้ปล่อยมือจากน้องมันไม่ได้ออกมาจากน้องแต่โดนผลักออกโดนน้องไม่เอา ทั้งๆที่จริงๆมันเป็นคนออกจากด้อมเองอะ เป็นคนปล่อยมือน้องเองเพราะไม่พอใจทนาย อืม ไม่พอใจทนายไม่พอใจที่น้องไม่รับงานที่ไทยไม่มาอยู่ไทย ไม่พอใจที่น้องให้นักรบไม่ต้องสู้แล้ว เออมันเป็นคนปล่อยมือน้องออกมาเอง แต่พูดเหมือนตัวเองโดนผลักออกโดนกามินไม่สำนึกบุญคุณแล้วผลักตัวเองออกมันไม่ใช่มึงออกไปเอง ดูคลิปปักหมุดก็ได้ เสียดายช่องเก่ามันบินไอ้คลิปเด็ดๆน่ะหลุด ใครมีคลิปอ่ะ ส่งมาเลย อะไรพี่นายก็แรงเจาะจงฆ่ากันเลยนะ ใครฆ่าใครคุณเอซาวคุณเมาอะไรเรื่องเนี่ย ใครแรง ไม่ได้แรง อืม เนี่ย มันใช่เหรอประกาศประกาศ ชวนคนไม่ให้สนับสนุนก็เหมือนกับที่เป็ดมัน มันบอกว่า เยป้าเนี่ยใช่ไหมเป็ด ถ้าพี่พูดผิดมาบอกว่าพี่พูดผิดนะ เออ เยป้าไปบอกให้ ยู เอ็น ดี ว่าไม่ต้องส่งของขวัญให้น้อง ไม่ต้องสนับสนุนน้อง เออ ทำไมจะออกไปก็ออกไปสิทำไมต้องไปชวนคนนั้นชวนคนนี้ไม่ให้สนับสนุนน้องเพื่ออะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะแค้นมากเหรอแค้นจนต้องทำลายเขาเหรอ เขาไปทำอะไรให้คุณ เขาปกป้องคุณ มาตลอดเขาให้เกียรติคุณตลอด แค้นมากเหรอ พวก เขาเรียกว่าอะไรพวกพวกใจเหี้ยม พวกไม่มีความรักที่แท้จริงไอ้พวกประเภทที่แบบ เออ บอกว่ารักรักรักแต่พอไม่ได้ดั่งใจ อืม พอไม่ได้ดั่งใจ ก็เล่นงานเขา ทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม ถามตรงข้ามนะคุณแค้นไหม แค้นใครแค้นเยป้านี่เหรอแค้นเพราะว่ามันเอาเพราะมันเอาภาพหลุดผมไปประจาน แค้นเพราะว่ามันทำกับผมมันไม่เคยขอโทษผมแค้นเพราะว่ามันใส่ร้ายผม เออและที่สำคัญคือแค้น ที่มันมาทำกับกามินแบบนี้ กามินเป็นเหยื่อมันก็ยังเอากามินมาทำซ้ำซ้อนอีก กว่ากามินจะหลุดจากการเป็นเหยื่อได้ มันก็ยังเอากามินมาเล่นเป็นเหยื่ออีก เราก็อย่าไปสนับสนุนช่องของเขาด้วยสิ ผมไม่ได้ไปสนับสนุนช่องเขาเลยนะ อืม ไม่เข้าไปฟังด้วยช่วงหลังเนี่ยไม่เข้าไปฟังเลย แต่ที่ผมไปเอาคลิปมาได้เนี่ยคือพวกเขาโพสต์กันเองนะ โพสต์ในช่องเขานะ แล้วผมก็เอามา เอามาจับประเด็นแล้วก็แก้ต่างไว้ให้กามิน อืม เขาคงคิดว่า ยู เอ็น ดี จะฟังป้าแต่เขาไม่ไป ใช่ครับ ยู เอ็น ดี รักน้องจริงๆอ่ะมีหลายคน แต่ก็ไม่แน่ถ้าโดนเป่าหูเรื่อยๆผมก็กลัวเหมือนกันนะ ผมก็เลยไม่เล่นงาน ยู เอ็น ดี นะ ยิ่งเห็น ยิ่งเห็น เอ็ม วี พี หลายๆท่านที่ออกมาที่มาจาก ยู เอ็น ดี อ่ะ แล้วเขาสนับสนุนน้องอ่ะ เออ ผมก็เลยไม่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 ได้เล่นงาน ยู เอ็น ดี ว่าคนดีๆเขาก็มีเยอะนะ ยู เอ็น ดี อ่ะ คนที่ไม่ดีก็ออกไปแล้วมั้ง